หนึ่งที่พวกผมต้องเผชิญที่นี่นะครับเราเผชิญแผ่นดินไหวประมาณสี่สห้าครั้งอ๋อนี่มีเหรอ อ่ามีมีอาชมครับประมาณนี้ นะเราจะลดระดับลงฮะ นี้เนี่ย